นะวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับนะความเป็นมาของจามาล ยูซูพอฟนะครับให้กับแฟนมวยทั่วประเทศนะได้รับฟังกันนะครับซึ่งก็น่าจะมีหลากหลายสาระเลยทีเดียวนะเห็นเขาว่าเป็นมวยที่สู้ชีวิตนะไม่ต่างจากนัก muaythai เลยคนนี้
ครับก็เรื่องราวก่อนที่เขาจะมาเจอกับตะวันฉายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายครับกว่าเขาจะผ่านในแต่ละปัญหาแต่ละอุปสรรคในชีวิตของเขา
ครับ สวัสดีครับผมกุ้ยช่ายซ้ายตรงครับ
สวัสดีครับ ผมติ๊ฟตระกูลมวยครับ
อ่าก็กลับมาสู่รายการ เจ็ดแปดเก้า podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับนะเทปก่อนนี่ก็เป็นเจ้าของเสียงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของเราน้องเจ
น้องเจ
แต่วันนี้ครับเราได้ทางกูรูอีกหนึ่งคนนะฮะนั่นก็คือบังติ๊บของเรานะพี่ติ๊บตระกูลมวยครับก็สวัสดีทักทายอีกครั้งหนึ่ง
ว้าว ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้นี่เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับ
ก็แน่นอนครับ เป็นไฟท์ยิ่งใหญ่ที่คนไทยรอดูรอเชียร์เป็นการป้องกันแชมป์โลก
ครับ
muaythai ครั้งแรกของ ตะวันฉาย พี เค แสนชัยกับจามาล
นะ
ยูซูพอฟ
นะวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับนะความเป็นมาของจามาล ยูซูพอฟนะครับให้กับแฟนมวยทั่วประเทศนะได้รับฟังกันนะครับซึ่งก็น่าจะมีหลากหลายสาระเลยทีเดียวนะเห็นเขาว่าเป็นมวยที่สู้ชีวิตนะไม่ต่างจากนัก muaythai เลยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยกันสำหรับจามาล ยูซูพอฟนะครับนะก็เป็นนักมวยจากรัสเซียนะครับเขาอยู่ที่หมู่บ้านห่างไกลเลยนะอยู่รัฐดาเกสถานนะเมืองดาเกสถานนี่คุ้นไหม คือ
แน่นอนเมืองนี้เป็นเมืองแห่งนักสู้เป็นเมืองแห่งนักรบ
อืม ครับ
ใครที่อยู่เมืองนี้ก็มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ผมว่าเมืองนี้น่าจะแบบเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขนะแต่ว่าคือเหมือนกับเขาสู้ชีวิตอะนะก็มีอย่างไอ้เจ้าคาบีบไง
ครับ อ่าคาบิบ
คาบีบนูมาโกเมดอฟนะครับนะอินซีไลท์พ่ายที่เป็นตำนานมวยของ ยู เอฟ ซี เนี่ยแล้วก็เจ้าจามาล ยูซูพอฟเนี่ยก็อยู่หมู่บ้านนี้ด้วย
อืม
นะเขาครอบครัวเขาเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่บ้าง
ครับ
นะก็มีลูกเก้าคนนะเขาเป็นน้องนุชสุดท้องเลยนะคือแบบครอบครัวก็ลำบากอ่ะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำเกษตรกรตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามหางานทำนะ
อืม
ก็คือช่วงแรกๆของการใช้ชีวิตเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปนะครับไม่ได้มีทักษะในการต่อสู้อะไรแต่ว่าร่างกายเนี่ยที่มาจาก เมืองนี้เนี่ยคือมันมันมันมีเหมือนแบบจิตวิญญาณนักสู้อยู่แล้ว
อ่า มันมีความแข็งแกร่งอยู่ในสายเลือดอยู่ในจิตใจอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับเริ่มแรกเนี่ยเขาไปเกณฑ์ทหารครับช่วงนั้นเนี่ยอายุก็ได้ประมาณสักยี่สิบเอ็ดปีได้
อืม
เขาไปเกณฑ์ทหารแต่ทว่าครับนะก็คือทางกรมทหารเนี่ยไม่รับ ที่รัสเซียนะไม่รับเพราะว่าตรวจร่างกายไม่ผ่าน
อ่า
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตรวจร่างกายไม่ผ่านตอนเด็กๆนั่นนะคือเขาขาดสารอาหารหรือว่าเขาอะไรเพราะว่า นะมันมันอาจจะมีหลายสาเหตุที่เราไม่รู้
ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะ
อืม
เขามาจากครอบครัวที่แหมมีพี่น้องเยอะนะครับเพราะฉะนั้นความลำบากความยากจนเนี่ยคือปัญหาหลักของเขาแหละ
ใช่ ใช่ครับ
การที่เขาตัดสินใจไปสมัครทหารก็ก็เพื่อต้องการที่จะหนีพ้นความลำบากด้วยตรงนั้นที่จะมีรายได้เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว
อืม ครับ ใช่แต่ว่า <laughs> กรมทหารเนี่ยไม่รับนะครับ
อืม
พอกรมทหารไม่รับเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเข้าไปในเมืองใหญ่
อืม
นะครับโดยการตอนแรกเนี่ยก็คือไปสมัครจะไปต่อยมวย
สร้างโอกาสให้กับตัวเอง
เขาก็ไม่รับอีก อืม
พยายามต่อสู้ดิ้นรนหาโอกาสสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าพอเขาไปต่อยมวยก็ไม่ไม่มีใครรับอีกแล้วก็พอจะอยากต่อยอาชีพไม่ได้ด้วยนะบาง
อืม
เพราะว่าเขาอ่ะไม่มีเงินมากพอที่จะไปจ่ายค่าซ้อม
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองอ่ะค่าอยู่อาศัยมันจะไม่เหมือนค่ายมวยบ้านเรา
อืม
นะก็คือสรุปสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ turn pro จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยคือเขาไม่ไหวแล้วชีวิตเนี่ยคืออยู่ที่ดาเกสถานไม่ไหวแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ที่มอสโก
อืม
ก็เหมือนแบบอยู่เชียงใหม่แล้วก็มาเข้ากรุงเทพอ่ะคือไปเผชิญชีวิตกรุงเทพ
หาที่อยู่ใหม่อ่าเพื่อเพื่อจะได้รับโอกาสใหม่ๆจากการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ครั้งนั้น
ใช่รู้ไหมว่าเขาไปเป็นอาชีพอะไรบ้าง
อืม อ่าฮะ
รปภฮะ
ว้าว
เออไปเป็นรปภอยู่ที่มอสโกนะก็ไม่รู้ว่าเป็นรปภในห้างหรือเป็นที่ไหนนะแต่ว่า
อืม
ก็คือเป็นรปภอ่ะด้วยความที่ความรู้ก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรง
ครับ
นะครับก็เลยไปสมัครเป็นรปภก็ได้ทำงานทำงานอยู่สักระยะหนึ่งนะครับนะชีวิตเนี่ยก็ลำบากเหมือนเดิมอ่ะนะพอเข้ากรุงมาแล้วเนี่ยเหมือนโอกาสมันเปิด
อ่าฮะ
เขาไปเจอกับยอดมวยคนหนึ่งบังนะผมว่าบังรู้จักแน่ว่าบังเนี่ยมาจากสายมวยสากลด้วยคอสยาซูบังคุณแม่คนนี้
โอ้โหนี่คือผู้เปิดโอกาสผู้ให้ชีวิตใหม่ของ
อืม
จามาล ยูซูพอฟเลยก็ว่าได้ครับกุ้ย
ใช่นะคอสยาซูเนี่ยก็เป็นอดีตแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็ ไอ บี เอฟ ในรุ่นไลท์เวลเตอร์เวทนะ
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นนักมวยดังอยู่เคยต่อยกับลิกกี้ฮัตตันไง
อืม
จำได้ไหมก็ต่อยมวยสากลนะฉายาเนี่ยอ่าเปียมรณะหรือจุกมรณะอะไรประมาณนี้นะคือมันเก่ามากแล้ว
นั่นคือจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของจามาลที่รัสเซียกับคอยาซู
ใช่ อืม ใช่ครับ อืม
ซึ่งเอ่อเขาได้รับโอกาสตรงนี้จากคอยาซูเพื่อให้เขาได้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาต่อสู้
ใช่
แบบมืออาชีพ
นะก็หลังจากที่ได้คอยาซูเนี่ยก็คือในยิมเนี่ยมันจะเป็นยิมของ Combat Sport ต่างๆก็มีทั้งเอ่อ
ครับ
เอ็ม เอ็ม เอ มีทั้งมวยปั้มนะก็ตามสไตล์ของมวยรัสเซียเขานะแต่ว่าทางจามาล ยูซูพอฟเนี่ยเขาก็เลือกที่จะต่อยเป็นแบบ muaythai เป็นคิกบ็อกซิ่ง
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยได้ turn pro ครับนะแล้วก็ต่อยเรื่อยมาจนเป็นแชมป์อ่ะก็อย่างที่เราเห็นกันกวาดแชมป์ทั้ง muaythai นะกวาดแชมป์ทั้งคิกบ็อกซิ่งระดับนานาชาติของรัสเซีย
ครับ
นะครับนะแล้วก็ก้าวไปจนถึงแชมป์ของยุโรปแล้วก็เป็นแชมป์ของทัวร์นาเมนต์ในจีนด้วยนะเรื่องนี้เนี่ยก็คือผมให้บังไปศึกษาข้อมูลมา
ครับ
ชีวิตที่เขาอยู่ในประเทศจีนเนี่ยนะครับต้องบอกว่า คือมันไม่เหมือนตอนนี้นะ
อ่ามันทุกอย่างมันไม่ง่ายมันแล้วมันก็ไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่ทุกคนเห็นณตอนนี้
นะ อืม ครับ
ในช่วงที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีน
ครับ
จะบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกของการใช้ชีวิตการเป็นนัก muaythai อาชีพเลยก็ว่าได้
อืม
เขาปล่อยตัวปล่อยน้ำหนักชกในพิกัดที่สูงสุดถึง แปดสิบ กิโลกรัม
เออ ใช่ฮะ
พูดง่ายว่าเป็นมวยอ้วนเลยก็ว่าได้แต่กับส่วนสูงเขาที่ที่สูงก็ถือว่าโอเค
นะตัวใหญ่ อืม
ไม่ไม่น่าเกลียดจนเกินไป
นะ
ชกอยู่ที่ประเทศจีนเดินสาย ยี่สิบ กว่าไฟต์ตรงนั้น
อ่า
เราพยายามจะ search หาข้อมูล พยายามจะหาหลักฐานที่ยืนยันกับข้อมูลตรงนี้
ครับ
ซึ่ง
อืม
ไม่มีข้อมูลตรงไหนที่ยืนยันได้แต่ทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของเราก็รับรองว่าข้อมูลที่เราสืบหามาการชก
ครับ
แปดสิบ กิโลที่ประเทศจีน
ครับ
ยี่สิบ กว่าครั้งของเขาเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ใช่ครับ ก็คือเป็นนักมวยพิกัดใหญ่เลย
อืม รุ่นใหญ่
จนเหมือนกับต่อยเรื่อยมาเรื่อยมา คืออย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยกว่าจะ turn pro เนี่ย ผมว่ามีอายุเนี่ยก็ใกล้เบญจเพส
ครับ
แล้วพอไปต่อยจีนช่วงนั้นเนี่ยก็คืออายุเยอะอะ แล้ว แล้วพอหลังจากที่ต่อยจีนก็ระยะใหญ่ๆเลยนะ
อืม
เขาก็เหมือนกับโด่งดังช่วงนั้นแหละ มีทั้งเป็นสมัครเล่น มีทั้งเป็นอะไรเนี่ย ก็คือหาข้อมูลยากมาก จนกระทั่งเขาได้รับโอกาสจาก ONE Championship ด้วยวัยนะ ก็ สามสิบ กลางๆแล้วอะ
อ่า นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาสู้ชีวิตมาจริงๆ แล้ว
อืม
สิ่งที่เขาทำมา สิ่งที่เขาพยายามมาตลอดชีวิตของเขา
ครับ
มันส่งผลให้เขาได้รับโอกาสสำคัญใน ONE Championship ตอนอายุเข้าเลขสามกว่าๆไปแล้ว
อืม นะ ก็ตอนนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เขาต่อยกับยอดแสนไกลแฟร์เทค
ชนะน็อกยกสองครับ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยเขามาเป็นมวยแทนด้วยนะครับ ในศึก
อืม
Age of Dragon นะครับ ซึ่งต่อยที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน หลังจากที่ อ่า ซามิซาน่านะครับ นะก็มวยดังของฝรั่งเศสเหมือนกัน
ครับ อืม
นะ ก็ถอนรายการไปทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้มาต่อยกับยอดแสนไกล วันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง บังได้ติดตามดูไหม
ก็ได้เห็นได้ยินมันผ่านตาเพราะว่ามวยต่างชาติที่มาชนะนักมวยไทยอย่างยอดแสนไกลแน่นอนครับต้องเป็นที่สนใจของคนไทยอยู่แล้ว
อืม ใช่
โดยเฉพาะการชนะน็อก
ใช่ครับ
ซึ่งมันเกิดขึ้นไม่บ่อยแล้วก็ไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะน็อกยอดแสนไกลได้
อืม นะ
ก็ได้ดูครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มีมีอาวุธหนักอาวุธอันตราย
อืมครับ
แล้วก็มีความสิ่งสำคัญที่เห็นในแววตาคือเขามีเลือดนักสู้ แล้วก็มี
เออ
มีความมุ่งมั่นที่ที่เหนือกว่านักมวยคนอื่นเลยก็ว่าได้
ใช่ครับซ้ายเขาแรงมากนะครับ ทั้งเตะซ้ายต่อยซ้าย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอบอสชาตรีนะ ช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้โด่งดังขนาดนี้
อืม
นะ พอเห็นฟอร์มของจามาล ยูซูปอฟเนี่ย ก็เลยคิดจะผลักดันให้ยูซูปอฟเนี่ยขึ้นชิงแชมป์ท้าบัลลังก์โลกกับทางด้านเพชรมรกต
อ่า
นะ เพชรยินดีอะคาเดมี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นแชมป์ muaythai นะครับของทาง ONE Championship ในรุ่นเฟเธอร์เวทหรือว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัมอยู่นะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมถึงเขาไม่ได้ต่อยกันนะบัง
เป็นเพราะว่ารายการที่ประกบให้ไว้เนี่ยมันคลาดเคลื่อนกันจนให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ชกกัน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าชกกันตอนนั้น ด้วยความที่เขาเป็นจามาล ยูซูพอฟที่คนรู้จักน้อย
ครับ
เขาอาจจะได้เป็นแชมป์โลกตอนนั้นเลยก็ได้นะ
ก็ไม่แน่
เพราะด้วยความที่ไม่มีใครรู้จักเขาแต่แน่นอนแหละ
ใช่ครับ
นักมวยครับ สิ่งที่สำคัญกว่าความพร้อมของร่างกายคือหัวใจ ซึ่ง
อืม
จามาล ยูซูพอฟเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่านักมวยคนนี้เนี่ยหัวใจไม่เป็นรองใครเลย
ใช่ครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย หลังจากที่เขาถอนรายการนะ
อืม
กับทางเพชรมรกตไปแบบอย่างน่าเสียดายเลยนะ เพราะว่าเสียดายแทนเพชรมรกตด้วยที่ไม่ได้ต่อยอ่ะ
อืม ใช่ นี่ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้เพชรมรกตรายการชกค่อนข้างห่างเลยในช่วงนั้น
เออห่างมากนะ หลังจากที่เป็นแชมป์เนี่ยก็ไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่ พอหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานนะในปี สองพันยี่สิบ ในปีเดียวกันนี่แหละ เขาก็ได้ขึ้นต่อยกับเซมิซาน่า
อืม
แล้วก็ชนะคะแนนมา หลังจากนั้นเนี่ยพอชนะเซมิซาน่าเนี่ย เอาอีกแล้ว
มีโอกาสประกบกับเพชรมรกตอีก
อีกแล้วนะ หลังโควิดเนี่ยช่วงปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็ได้ขึ้นกับทางเพชรมรกตอีก แต่คราวนี้เนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บอีก
อืม
นะ เหมือนเดิมเลย คือเพชรมรกตก็หงอยไปอีก
อืม
ก็คือไม่มีโปรแกรมก็ล้างโปรแกรมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เขามีไปต่อยเคลื่อนไหวที่ตุรกีด้วย คือหลังจากที่เขาใช้ชีวิตที่เมืองจีนระยะใหญ่ๆแล้วที่บางเล่าให้ฟังนะ
ครับ
เขาก็ย้ายมาพำนักอยู่ที่ตุรกี จนได้สัญชาติตุรกีด้วยนะ
อืม
นะ ก็หลังจากที่หลังจากนั้นเนี่ยพอต่อยทีไรเขาก็จะใช้สัญชาติตุรกีเรื่อยมานะครับ เขาชนะนักมวยดาวดังของทางอุซเบกิสถานนะครับ ชื่อว่าโบเบจอนทากาเยฟนะครับ คนนี้นี่ก็โด่งดังที่เมืองจีนนะ
โอ้
เป็นแชมป์ของรายการเออเหมยลีเจนด์นะครับ
ครับ เบอร์เบอร์จอนนี่ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสมาซ้อมอยู่ในเมืองไทย ชกอยู่ในเมืองไทย
ใช่
นานพอสมควรเลย สร้างชื่อในเมืองไทยได้ได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะเขาก็มีต่อยไฟท์สำคัญหนึ่งไฟท์ก็คือต่อยกับโจณัฐวุฒิ
อืมไปนั้น
เออ ไฟท์นี้เนี่ยต่อยเป็นคิกบ็อกซิ่งนะ
ครับ โจณัฐวุฒิก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งนัก muaythai ที่คนไทยให้ความสนใจมาก เพราะว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
rookie ดาวรุ่งที่โดดเด่นขึ้นมา
อืม ครับ
คนไทยไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ แต่ผลงานเขาดีเหลือเกิน
ใช่ <laughs> ก็เสร็จจามาล
อ่า
ยูซูปอฟ
จามาลยูซูปอฟไป
นะก็จามาล ยูซูปอฟ ไฟท์ที่ต่อยกับโจณัฐวุฒิเนี่ย อายุเนี่ยประมาณ สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด แล้ว
อืม
กำลังจะ สี่สิบ แล้วนะ แต่ชนะมวยอย่างโจณัฐวุฒิได้เนี่ย ก็ถือว่าไม่ธรรมดา จนกระทั่งว่าบรอสชาตีเนี่ยนะครับ ประกบจะให้เจอกับมารัตกิโกเรียนด้วย
อ่า
มารัตนี่ก็คนที่น็อกซุปเปอร์บอลไง แล้วก็มาโดนซุปเปอร์บอลเตะไปแล้วก็เงียบหายไปช่วงนี้
ถูกต้อง อ่าฮะ
แต่ว่าเขาน่าจะกลับมานะ เจอกับไอ้เจ้าอาราซอฟเนี่ยมีโอกาสเลยนะ ก็ขึ้นกับทางด้านยอดมวยอย่างมารัตกิโกเรียนเนี่ย แต่ก็เหมือนเดิมครับ เจ็บอีกแล้ว
เจ็บอีก
คือบางคิดดูตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า
อืม
จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย แกต่อยมาอยู่
สี่ปี
สี่ไฟท์
สี่ปีสี่ไฟท์
เอ่อ กับวันสามไฟท์
ที่เขาไม่ต่อยเพราะว่าปัญหาจากอาการบาดเจ็บของเขาแต่ว่าวันที่
อืม
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี่แหละ
เออ เขาน่าจะฟิตเต็มถังนะ เพราะว่าผมไปดูเหมือนกับว่าการฟิตซ้อมใน อินสตาแกรม ของเขา เขาก็ไปซ้อมอยู่ที่ตุรกี
อืม
นะ แล้วก็เขาบอกว่าพร้อมมาก มีการลงรูปเขากับตะวันฉายเป็นโปสเตอร์อะเรียบร้อยเขาพร้อมมากนะครับ โดย แม้ว่านะครับจะไม่ได้ต่อยกับมารัตกิโกเรียนเนี่ยแต่ว่าชัยชนะที่เขาชนะโจณัฐวุฒิไปนะครับก็เพียงพอที่เขาจะลังอันดับสองของ muaythai ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับแล้วก็จะได้มีโอกาสท้าชิงนะครับกับทางตะวันฉายอยากจะให้บังพูดถึงรูปเกมของไฟนี้หน่อยแล้วกันเป็น preview คร่าวๆสั้นๆนะครับเพราะว่า podcast เราเนี่ยจะไม่นานมากประมาณสักสิบนาที
อ่ะแน่นอนครับรูปเกมคู่นี้การวางหมากของตะวันฉายจะต้องมาแบบรัดกุมแน่นอนเพราะว่าก็ต้องสืบต้องรู้กิตติศัพท์ของจามาล
อืม
ยูซูพอฟเป็นอย่างดี
ครับ
แต่สิ่งที่ตะวันฉายมีเหนือยูซูพอฟคือร่างกายที่ได้เปรียบ
ใช่ อืม
ผมเชื่อว่าเบียดไปแล้วยืนระยะไปแล้วเนี่ยชกแบบห้ายกด้วย
ครับ
ซ้ายยาวๆตะวันฉายหลังๆมีหมัดที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมาก
คมมาก
ใช่แล้วร่างกายเนี่ยต้องบอกว่าได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นได้เปรียบในเรื่องของร่างกายด้วยรูปร่างด้วย
อืม ครับ
ก็มองว่ารูปเกมเนี่ยซ้ายยาวๆมีหมัดมีศอกเผลอๆจบแบบไม่ครบยก
นะก็มีโอกาสที่จะชนะได้ส่วนตัวก็คือมองคล้ายๆบังนะแต่ว่าผมจะบอกกับแฟนมวยว่าในวัยสี่สิบปีของจามาล
อืม
ยูซูพอฟเนี่ยอย่าลืมว่าเขาเริ่มมวยช้านะ
อืม
อายุมวยเขาเนี่ยเอาจริงๆก็คืออาจจะประมาณสิบกว่าปีนิดๆ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ชกมานานแล้ว
เท่านั้น เอออย่างตะวันฉายเนี่ยต่อยมาตั้งแต่
อ่า
เจ็ดแปด ขวบ
ครับ
ปัจจุบันก็คือ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้ก็คือสิบกว่าปีเหมือนกัน
อ่า
ส่วนจามาล ยูซูพอฟเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเบญจเพสปัจจุบันเนี่ยก็ใกล้ๆสี่สิบก็สิบห้าปีแต่ว่าไม่ได้ต่อยถี่ขนาดนั้น
อ่า อันนี้นี่เป็นไฟท์สำคัญที่สุดในชีวิตของจามาล ยูซูพอฟ
ใช่ครับ
กับวัยใกล้เลขสี่ของเขาเชื่อเหลือเกินครับว่าจากประสบการณ์จากความยากลำบากที่เขาทุ่มเททั้งชีวิต
ครับ
กับไฟท์วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ครับผมบอกเลยว่าไม่ง่ายสำหรับตะวันฉาย
ใช่ไม่ง่ายแน่นอนครับนะชีวิตของเขาเนี่ยก็หนักหนานะครับไม่แพ้กับนักมวยบ้านเราเลยนะไม่ว่าจะเป็นการที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับไปเกณฑ์ทหารคนก็ไม่รับไปเข้าค่ายมวยค่ายแรกเขาก็ไม่รับอีกนะครับจนกระทั่งได้ไปเจอคอสยาซูนะครับไปเป็นรปภในเมืองใหญ่นะในกรุงมอสโกก็เป็นมาแล้วผมคิดว่าการเจอกับตะวันฉายนี่แหละมันจะเป็นไฟท์ที่เขาอาจจะฉายแวว นะความแข็งแกร่งแล้วก็ทำให้แฟนมวยรู้จักเขาก็ได้แต่ลึกๆเราสองคนนะอย่างที่บังติ๊บบอกไปว่าก็ยังชอบแล้วก็ยังเชียร์พี่ตะวันฉายเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เจ็ดแปดเก้า podcast ของเรานะครับนะขอบคุณพี่ติ๊บตระกูลมวยอีกครั้งหนึ่งนะที่เข้ามาร่วมแจมกับเรานะครับนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของทางจามาล ยูซูพอฟแล้วก็ติดตามนะครับไฟท์นี้ได้นะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะนะยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้รวมไปถึงติดตามพวกเราด้วยทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับไม่ว่าจะเป็นบังติ๊บนะออส เค โอ นะบังลีนะครับแล้วก็ผมเองนะกุ้ยช่ายสายตรงก็ช่วยกันสับเปลี่ยนนะครับนะแล้วก็
บังลี่ หมุนเวียนกันมา
หมุนเวียนกันมานะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะติดตามมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับเรามีครบทุกช่องทางเลยวันนี้ผมกุ้ยช่ายสายตรงครับแล้วก็พี่ติ๊บตระกูลมวยต้องลาแฟนมวยทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ